สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน่วยรบหลักของกองทัพไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับซึ่งเราจะมาผลิตคลิปดีๆให้กับประชาชนได้ดูนะครับ วันนี้ อี พี สองจุดหนึ่ง เราจะมาดูเรื่องแสนยานุภาพกำลังรบไทย โฟกัสที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับซึ่ง สำหรับการจัดอันดับกำลังรบของกองทัพทั่วโลกนะครับพบว่าสหรัฐถือเป็นกองทัพอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่มีศักยภาพกำลังรบมากที่สุดรองลงมาก็คือรัสเซียนะครับและก็เป็นประเทศจีนไทยนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกเมื่อเทียบกับของอาเซียนเราเป็นอันดับสามนะครับซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างที่อยู่ในลำดับต้นๆของกองทัพในระดับโลกเลยนะครับ เราจะมาจำแนกเห็นนะครับว่ากองทัพของไทยมีกำลังพลมียุทโธปกรณ์อย่างไรในส่วนของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไปดูกันครับ เรามาดูกำลังรบของแต่ละเหล่าทัพกันนะครับเริ่มที่กองทัพบกมีกำลังรบกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น นายกองทัพเรือมีกำลังรบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นายเป็นทหารเรือ ห้าหมื่นสามพัน นายนาวิกโยธิน หนึ่งหมื่นแปดพัน นาย ขณะที่กองทัพอากาศนะครับกำลังรบ สี่หมื่นห้าพัน นายอากาศยาน สามร้อยสิบห้า ลำแบ่งเป็นเครื่องบินรบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลำ กำลังพลของกองทัพไทยทั้งหมดอยู่ที่ หกแสนห้าพัน นาย อินโดนีเซียถือว่ามีกำลังพล ที่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับมีกำลังพลทั้งสิ้นประมาณ แปดแสน นายขณะที่เวียดนามอันดับสองพบว่ามีกำลังพลกว่า ห้าล้านสี่แสน นายขณะที่ไทยนะครับมีกำลังพลอยู่ที่ หกแสนห้าพัน นายแล้วยุทโธปกรณ์หลักๆของกองทัพบกเรามีอะไรยังไงบ้างรวมถึงมีการซื้อยุทโธปกรณ์ รถหุ้มเกราะรถถังทั้งจากประเทศจีนและจากสหรัฐอเมริกานะครับหรือรถสไตรเกอร์ซึ่งถือว่าเป็นกำลังพลที่จะเป็น หน่วยลำเลียงพลขนาดใหญ่ที่ไปประจำการที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถือว่าเป็นหน่วยใหม่หน่วยที่กองทัพบกค่อนข้างให้ความสนใจในยุคของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นี้นะครับเราจะไปดูนะครับว่ายุทโธปกรณ์ขณะนี้มีอะไรยังไงบ้างรถถัง ที่ประจำการอยู่ในกองทัพบก ยุทโธปกรณ์ประเภทรถถังของกองทัพบกนะครับ เริ่มที่รถถัง ที แปดสิบสี่ Oplot M นะครับ จากยูเครน สี่สิบเก้า คัน ซึ่งมีการติดอาวุธหนักเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แบบ เค บี เอ สาม สามารถยิงได้ แปด นัด พิสัยปฏิบัติการกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ขณะที่ความเร็วขับขี่ได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง เอ สาม ซึ่งถือว่าเป็นรถถังที่ซื้อจากสหรัฐอเมริกานะครับจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คัน โดยรุ่น เอ หนึ่ง ประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ขณะที่ เอ สาม ประจำการปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โดย เอ็ม หกสิบ เอ สาม ถือว่าพิเศษกว่า เอ หนึ่ง นะครับ เนื่องจากระบบการสร้างภาพด้วยความร้อน รถถังรุ่น เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า นะครับ ซื้อจากสหรัฐอเมริกานะครับ ประจำการ หนึ่งร้อยห้า คัน โดยเข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เกราะหนาสูงสุด ด้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รถถัง เอ็ม สี่หนึ่ง เอ สาม Walker รุ่น Bulldog นะครับ ซึ่งถือว่ามีความทันสมัยซื้อมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ สองร้อย คัน ประจำการปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ทยอยปลดประจำการเนื่องจากทดแทนด้วยรุ่น ที แปดสิบสี่ Oplot M รุ่นก่อนอันนี้นะครับ แล้วก็ วี ที สี่ ที่ซื้อจากประเทศจีนนะครับ รถถังรุ่น Stingray Light นะครับ ซึ่งถือว่าซื้อมาจากสหรัฐ หนึ่งร้อยหก คัน ปัจจุบันนี้เหลือเพียงไทยประเทศเดียวนะครับ ที่ใช้ประจำการอยู่ แล้วก็เข้าประจำการในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วนะครับ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบเล็งเป้าด้วยเลเซอร์ ซึ่งถือว่าก็มีความทันสมัยพอสมควรนะครับ รถถังรุ่น เอฟ วี หนึ่งร้อยหนึ่ง ซี วี อาร์ รุ่นที่เรียกติดปากว่า Scorpion นะครับ ซื้อมาจากอังกฤษ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทำหน้าที่เป็นรถลาดตระเวนสายพานนะครับ ติดปืน เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ไทยประจำการ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ถือว่าก็ยังคงมีความทันสมัยในส่วนของกองทัพนะครับ รถหุ้มเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่จัดซื้อรุ่นรองล่าสุดนะครับ จากประเทศยูเครนกว่า สองร้อยสามสิบแปด คัน ก็สามารถจะบรรจุกำลังพลได้ เก้า นายนะครับ เป็นลำเลียงพล หก แล้วก็พลขับอีก สาม นาย จัดอยู่ในรถประเภทสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ลอยน้ำแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องพ่นน้ำด้านซ้ายนะครับ ใช้ความเร็ว แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นล่าสุดที่ประจำการในกองทัพนะครับ จากสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน รถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งสองหก Stryker เข้าไปประจำการอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ถือว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่กำลังน่าจับตามองในขณะนี้ รถหุ้มเกราะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando นะครับ เป็นรถลำเลียงพล เก้า นาย ลูกเรืออีก สาม นาย ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นที่ก็ยังใช้อยู่ มีซื้อมาจากสหรัฐ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คันนะครับ และรถหุ้มเกราะไทป์แปดสิบห้า จากจีน สี่ร้อยห้าสิบ คัน รถสายพานลำเลียง เอ หนึ่งหนึ่งสาม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม จากสหรัฐนะครับ ถ้าเทียบเฉพาะจำนวนรถถังถือว่าเวียดนามอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ซึ่งติด หนึ่งในสิบ อยู่ที่อันดับ สิบ ของโลกนะครับ โดยมีรถถังประจำการอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย คัน ขณะที่ไทยนะครับมีรถถังประจำการอยู่ทั้งสิ้น แปดร้อย คัน อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลกนะครับ ประเทศอินโดนีเซียมีรถถังประจำการอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า คัน อันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลก ถือว่าได้กำลังรบทางรถถังนี้เวียดนามจะมีมากกว่าไทยและก็อินโดนีเซียนะครับ ขณะที่เมื่อเทียบกำลังรบทางทหาร พบว่าในด้านของกองทัพอากาศไทยอยู่อันดับที่ดีกว่าทั้งอินโดและเวียดนามนะครับ ซึ่งไทยอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของโลก อินโดนีเซียอยู่ที่อันดับ สามสิบ ของโลก แล้วก็เวียดนามอยู่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลกนะครับ และเมื่อมาดูยุทโธปกรณ์กำลังรบทางกองทัพเรือนะครับ พบว่าอินโดนีเซียซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมู่เกาะทำให้มีการ ความเข้มแข็งของกองทัพเรืออันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะครับ โดยอินโดนีเซียนะครับมีเรือที่ประจำการอยู่ทั้งสิ้นกว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ ขณะที่เวียดนามมีอยู่ที่ หกสิบห้า ลำ และไทยนะครับมีทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด ลำ โดยในจำนวนนี้นะครับอินโดนีเซียมีเรือดำน้ำทั้งสิ้น ห้า ลำ ขณะที่เวียดนามมี หก ลำ ซึ่งไทยกำลังอยู่ในการจัดซื้อ อย่างน้อย สอง ลำจากจีนนะครับ นี่ก็คือศักยภาพกำลังรบของไทยนะครับ ในด้านของกองทัพบกแล้วก็เทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ขณะที่คลิปต่อไปเราจะมาดูนะครับว่ากองทัพเรือ มีการพัฒนากองทัพหรือว่าแสนยานุภาพกำลังรบเป็นอย่างไร โดยเฉพาะการเตรียมเข้ามาประจำการของเรือดำน้ำที่มาจากประเทศจีน สถานที่ตั้งอยู่ที่ใดแล้วก็จะมีการประจำการดูแลพื้นที่ใดบ้าง รวมถึงกำลังรบที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับ